ทุกคนรู้ไหมคะว่าเราสามารถทำภาพแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ได้ภายใน1นาที โดยการใช้โปรแกรม PromeAI ทำยังไง ไปดูกันเลย
อันดับแรกนะคะ เราก็อยู่ที่หน้าโปรแกรม PromeAI นะคะ กดเข้าไปที่อัปโหลดรูปนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปในรูปที่เราต้องการจะนำมา generate เมื่อเราเลือกรูปได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็คลิกตรงข้อความนะคะ ที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงในรูปนี้ อย่างที่สองนะคะ เราก็สามารถเลือกว่าเราอยากได้ภาพในโหมดแบบไหนนะคะ ในโปรแกรม PromeAI ก็จะมีหลายโหมดให้เราเลือกนะคะ อย่างที่สองนะคะ ในโปรแกรมก็จะมีโหมดห้อง โหมดห้องทำงาน สวน จัดสวนให้เราเลือกได้หลากหลายเลยค่ะ เราสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งนะคะ แล้วเราก็กด generate ค่ะ พอ generate เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปเลือกรูปที่เราต้องการได้เลยค่ะ จะ generate ทั้งหมด 3 รูปนะคะ ในโปรแกรม PromeAI เมื่อเราเจอรูปที่เราถูกใจแล้วใช่ไหมคะ เราก็กดดาวน์โหลดรูปที่เราต้องการได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้รูปที่เราต้องการเนี่ยไปใช้ในสายงานของเราได้แล้วค่ะ
เพียงเท่านี้เราก็สามารถนำภาพที่เราต้องการเนี่ยไปใช้ได้แล้ว เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียว